สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานทุกผู้ทุกคนคลิปนี้มาแจ้งเรดาร์ตรวจฝนค่ำคืนนี้สามสิบเอ็ดมีนาคมหกห้าว่าฝนอยู่อำเภอใดแน่ไปรับชมรับฟังกันเลยจ้าสำหรับเรดาร์อีสานตอนบนตรวจพบกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางกลุ่มฝนเพิ่มขึ้นปกคลุมพื้นที่อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษอำเภอสำโรงทาบศรีนรงค์สังขะสนมจังหวัดสุรินทร์อำเภอสีคิ้วสูงเนินจักราชจังหวัดโคราชค่ะบัดนี้มาต่อกันที่อีสานตอนล่างกลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตอำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์และก็สปป.ลาวกลุ่มฝนปานกลางอยู่ในเขตอำเภอสำโรงทาบอำเภอสังขละจังหวัดสุรินทร์สปป.ลาวและก็ประเทศกัมพูชากลุ่มฝนหนักอยู่ในเขตอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอสังขละจังหวัดสุรินทร์อำเภอศรีรัตนขุนหาญกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษอำเภอนาเยียนาจรวยบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีและกะสปป.ลาวรวมถึงประเทศกัมพูชานำจ้าตกหรือบ่ตกจังใดมาคอมเมนต์มาแจ้งข่าวมาเว้าให้ฟังหน่อยเด้อคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจังใดก็ฝากช่องพยากรณ์อากาศภาคอีสานไว้ในอ้อมอกอ้อมใจโดยการกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้แน่เด้อขอบพระคุณหลายๆจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย